สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันกับอ้อมอีกแล้วนะคะ เนื่องจากอ้อมห่างหายไปนานเลยในการลงคลิปนะคะ ใน เกี่ยวกับการเดินทางไปเกาหลีนะคะ ส่วนมากอ้อมก็จะเอาคลิปสั้นๆที่อ้อมทำเล่นใน TikTok นะคะ เอามาลงนะคะ เพื่อเป็นการให้ช่องไม่เงียบเนาะ ยังไงอ้อมก็ฝากขอบพระคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่มาติดตามอ้อมจนถึง 5,000 คนแล้วตอนนี้นะคะ ซึ่งวันนี้อ้อมจะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับการเดินทางไปเกาหลี วันนี้อ้อมก็จะมาพูดคุยแนะนำเกี่ยวกับระบบตรงนี้ให้ฟังนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องอ้อมก่อนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ทำไมเกาหลีถึงได้นำระบบ ETA เข้ามาใช้ใช่ไหมคะ เพื่อเป็นการตั้งป้อมเพื่อสกัดผีน้อย หรือคนที่ลักลอบเข้าไปทำงานที่เกาหลีอย่างผิดกฎหมายนั่นเองนะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนาะมีคนไทยที่ลักลอบไปทำงานที่เกาหลีเป็น ชาวต่างชาติที่พำนักอยู่ที่เกาหลีถึง 39% ของประชาชนชาวต่างชาติทั้งหมดที่อยู่ที่โซลหรือสาธารณรัฐเกาหลีตอนนี้นะคะ เนื่องจากยังมีแรงงานไทยจำนวนมากที่ยังต้องการเดินทางไปทำงานเกาหลีอย่างถูกกฎหมาย ไทยและเกาหลีนะคะ ได้หารือเพื่อแสวงหาช่องทางในการนำคนเข้าไปทำงานที่เกาหลีอย่างถูกกฎหมายนะคะ ได้เห็นพ้องต้องกันว่าจะนำระบบ Electronic Travel Authorization หรือระบบ ETA เนี่ยเข้ามาใช้ เพราะว่าจะเป็นการช่วยส่งเสริมการคัดกรองคนเข้าเมืองเกาหลี จะทำให้ ไม่มีผลกระทบต่อคนที่เดินทางไปท่องเที่ยวอย่างแท้จริง นำร่องระบบ ETA เริ่มใช้พฤษภาคมนี้นะคะ โดยมีขั้นตอนในการกรอกข้อมูลดังนี้ 1. ต้องทำการลงทะเบียนโดยเข้าไปที่หน้าแรกของเว็บไซต์ Korean ETA หรือแอปมือถือ ก่อนขึ้นเครื่องไม่ต่ำกว่า 24 ชั่วโมง โดยจะมีค่าธรรมเนียม 10,000 วอนก็ประมาณ 200 กว่าบาทไทยนะคะ โดยให้ทุกคนกรอกเข้าไปทางเว็บไซต์ด้วยถ้าเราเข้าไปลงข้อมูลด้วยคอมพิวเตอร์นะคะ ก็ www ที่น้องอ้อมเขียนให้เลยนะคะ www.k-eta นะคะ แล้วถ้าใครเข้าผ่านมือถือนะคะ ก็ขึ้นต้นด้วย mketa.go.kr ตัวนี้เลยนะคะ 2. เจ้าหน้าที่ตม.จะตอบกลับอย่างรวดเร็ว ว่าจะอนุญาตให้เข้าหรือไม่ และจะมีการแจ้งให้ทราบผลผ่านทางช่องทางอีเมลเท่านั้นนะคะ เป็นการตอบกลับอัตโนมัติเนาะ เมื่อคุณได้รับอนุมัติระบบ ETA แล้ว คุณไม่จำเป็นต้องขออีกเป็นเวลา 2 ปีนับจากวันที่ได้รับการอนุมัตินะคะ ครั้งนี้มีข้อดีก็คือว่าถ้าเราขอในการเดินทางครั้งนี้ถ้าเราขอผ่านนะคะ เราสามารถใช้สิทธิ์ตัวนี้ได้ถึง 2 ปีนะคะ Electronic Travel Authorization ETA คือระบบคำร้องขอการเดินทางเข้าประเทศกล่าวง่ายๆก็คือ เป็นการตรวจสอบและสามารถปฏิเสธคำร้องขอหรืออนุมัติการเดินทางของเราได้ ต่อให้ใครไม่ได้รับอนุมัติระบบ ETA นี้ ก็จะไม่สามารถเช็คอินหรือขึ้นเครื่องเดินทางไปที่ประเทศเกาหลีได้นะคะ ซึ่งระบบ Electronic Travel Authorization สรุปง่ายๆก็คือเป็นการยื่นคำขออนุมัติการเดินทางผ่านระบบออนไลน์นั่นเองนะคะ